ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ตอนนี้กูไม่ได้เป็นอะไรกูมาทำงาน แต่หมายถึงว่า เออ ก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่บอกพี่ก็เลยบอกป้าว่าถ้าไหวอ่ะ ก็คือจะมาทำแทนดาเดียให้เพราะดาเดียไม่ไหวแล้วดาเดียสุดยอดแล้วดาเดียไข้ขึ้นสูงมากเห็นพี่บังบอกดวงแล้ว
โอเคทุกคน มาละ
เออ เออ ก็พี่ เออดาเลียมันไข้สูงมากแล้วปวดหัวมากตอนนี้ก็เลย
เราจะมาเล่นโหมด
ป้าบอกให้ดาเลียไปหาหมอแล้วถ้าไม่ไหวเออ
อะไรดี
เออไม่ไหวก็ไปหาหมอเออก็บอกแล้วป้าบอกแล้วป้าโทรคุยแล้ว แต่ว่าให้มันอัดยาไปก่อนดาเลียให้มันอัดยาแล้วกินน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนเยอะๆไปก่อน ไม่ได้ถามเขาตรงนี้ดาเดียไม่ได้บอกว่าอ้วกดาเดียบอกว่าตอนนี้คือปวดหัวมากแล้วก็มีไข้สูงตลอดเลยแค่นั้นดาเดียบอกแค่นี้แล้วดวงก็เลยโทรมาถามพี่ว่ามีใครจะเปลี่ยนโอกับมันได้ไหมหรือว่า มันไม่ไหวนะหาคนทำโอแทนได้ไหมพี่ก็เลยบอกว่าถ้าไหวแล้วพี่จะมาทำแทนให้เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ป่วยมาก พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบบอกว่าแกโคลงเคลงปวดหัวนิดหน่อยพี่เจี๊ยบบอกโคลงเคลงเออโคลงเคลงเวียนหัวแค่นั้น
โอเคมา เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะทุกคน
แต่คนอื่นก็น้องตองตอนก็เพลียๆเหมือนกัน
เราจะโหมดไอเดียแล้วก่อน คอมเมนต์หน่อยเร็ว
มันก็ทำงานเหมือนกันแต่ก็เพลียๆเหมือนกันแค่นั้นแต่ก็ยังปกติอยู่เพลียๆแค่นั้นน่ะเพลียๆอย่างเดียว
ผมคิดว่านะเล่นโหมด ออกอาวุธดีกว่าไหม
ไอ้ส้ม
ทีมแดงแม็กเนี่ย
ป้าบอกว่าสามคนก็ได้ถ้ามาทำยังไงก็ต้องเหลือสามคนก็มาทำให้ได้
มาทุกคนไปเลย
ถ้าพี่นุ้ยไม่ไหวไม่ต้องมาป้าบอกพี่แบบนี้
เอา
เออ เออแต่พี่บอกว่าพี่ถ้าพี่ไหวพี่จะมาทำให้ไม่เป็นไรเพราะวันนี้พี่ก็ได้อยู่พี่ก็บอกป้าแบบนี้ว่ายังไหวยังไม่ได้ป่วยอยู่ตอน็นั้นแต่น้องบีมชาย
ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ช่วง ตอนนี้เราก จะเข้าไป
บอกว่าแลกกับดาเดียไว้น้องบีมชายก็ได้มีวันอาทิตย์เพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์น้องบีมก็ต้องไปฉีดเหมือนกันที่8เข้าใจปะ
ครับมาแล้ว
เออพี่ก็ไม่รู้เขาแลกอะไรแต่น้องบีมชายบอกแค่นี้ว่าแลกกับดาเลียมาอีกทีนึงเป็นพี่ให้นุ้ยมาทำ
โอเคครับ มาเลย
เออมาเป็น27ใช่แล้วที่จริงดาเลียก็มีวันอาทิตย์ก็เลยมาแลกกับมันวันที่26ไงแล้วพี่เบียร์ก็ตอนแรกก็บอกแล้วว่าให้แลกกันตั้งแต่ดาเดียแล้วดาเดียก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันก็ยังไม่ได้แลกใครเขาว่าอย่างนี้
โอเคทุกคนเริ่มแล้ว ผมเล่นโหมด
อืม อืมมันไม่ได้อะเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยบางที
เริ่มเลย
มีก็มีป๊อกกี้แล้วก็จะมีใครอีกอะเดี๋ยวจะมีพี่โรสวันอาทิตย์ให้ไปแค่นี้ แล้วก็มีพี่เจ เออ แต่พวกนี้มันคุยกันได้มันมีแต่สามคนเธออยู่กันมีดาเลียดวงแม่มณีอย่างเงี้ย มันรับกันได้อยู่แล้วถ้ามี
ทุกคน เราไปเลย
ถูกไหมล่ะแต่พี่ก็กลัวหญิงดวงมันจะไม่ไหวตอนนี้ก็เพลียๆเหมือนกันถูกไหมล่ะแต่วันนี้หญิงดวงก็น่าจะได้พักหนึ่งวันแล้วไงเข้าใจไหม มันอาจจะไหวเข้าใจไหมวันนี้ถ้ามันได้พักผ่อนแล้วอ่ะเออ เออ ไม่เหรอ เออ ไม่รู้ไม่เป็นไร
แตก
ไม่ได้อาบน้ำ ไม่เป็นไรไม่ได้อาบน้ำ เออ นึกว่ามึงจะมาทำ นึกว่าจะมาทำโทรมาถามเนี่ย เอาเหรอเออเออเออ เอาเหรอเออเออเออ เออเออ ไอโทรมานึกว่าตัวเองจะมาทำแทนเพื่อนมันบอกว่าไม่รู้กรุงเทพจะปิดเมืองหรือเปล่า อยู่อยุธยา
แตก
ดาเลียไม่ไหวบอกว่าถ้าไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาทำแทนให้ดาเลีย พี่ไหวพี่ก็มาแต่ถ้าไม่ไหวพวกเธอก็อยู่กันสามคนได้เพราะว่าก็มีอยู่แค่นี้ เพราะว่าพี่จัดไว้แค่ สี่ไงพี่ไม่ได้จัดห้าเข้าใจไหมวันเสาร์ว่ามันเป็นปลายเดือน
โอ้ยตายละ
เดี๋ยวพี่โทรหาแม่ดิน
ปิดสัญญาคืออะไรอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
ปิดสัญญา
ปิดสัญญาก็ไอ้นี่ไง
คนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้ว
โอนแล้วเหรอ
บางคนมันมีได้หลายสถานะปิดสัญญาโอนแล้วมั่งแล้วก็ปิดสัญญาที่นี้ไม่จ่ายเงินมั่งนี้
โอ้แตกละ
ต้องไปดูในช่องสถานะที่จ่ายเงินอะไปดู หรือว่าปิดสัญญาที่นี้ก็คือเราโอนกรรมสิทธิ์อย่างเงี้ย ต้องไปดูตรงตรวจสอบชำระไม่ใช่หน้านี้
งงว่าเขาบอกว่าเขาลงทะเบียน
เอ๊ะแล้วแม่มณีไปไหนแล้วนะไม่รับสาย
แตก
ใครโทรมาหาพี่หลุนมาเหรอ
เออหนูมามันอยู่อยุธยามันบอกว่า ถ้าไม่ไหวก็คือ ทำไมไม่ย้ายคนวันอาทิตย์มาทำวันเสาร์มันบอกงี้
แตก
พี่บอกว่าใครจะอยากใครจะย้ายเขาก็มีเวรวันนั้นไม่มีใครย้ายหรอก ใครจะย้ายมาทำล่ะย้ายคน มาเพิ่มวันเสาร์เพราะวันเสาร์สายเยอะกว่าโอนกรรมสิทธิ์ก็คือเป็นลูกหนี้แบงก์ไง
โอนกรรมสิทธิ์อะพี่นุ้ย ปิดสัญญาโอนกรรมสิทธิ์นะ
อาจจะรอโอนลองถามเขาดูเป็นลูกค้ากู้แบงก์หรือเปล่า เป็นลูกค้าเป็นลูกหนี้แบงก์หรือเปล่า
ไม่เพราะว่าเขาถามหนูว่าเขาลง
แตกแล้ว
ฟรีลงมาตรการไม่ได้
ก็ดูดิว่าถามเขาก่อนว่าเขาเป็นลูกหนี้แบงก์ไหมถ้าเป็นลูกหนี้แบงก์ก็ลงพักชำระลงอะไรพวกนี้ไม่ได้ เข็มไปเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
ขอพบที่ปรึกษาน้องค่ะลูกค้าเช่าซื้อประกันคือขายรถค่ะติดต่อได้ค่ะ
วัคซีนมาใหม่ วัคซีนจะมาเยอะแล้ว อนุมัติวัคซีนไฟเซอร์แต่ว่าไม่รู้ว่า จ่ายจะต้องเสียเงินเท่าไหร่แต่ไม่มีใครอยากไปจ่ายตังค์ไหมอ่ะเขาก็อยากได้ฟรีอะ
ว่าถ้าลงทะเบียนไม่ได้อันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้าปรับประกันหรือเปล่า ถ้าปรับประกันก็สามารถต้องใช้
กรุงเทพมันไม่ปิดหรอกมั้งเมืองอ่ะมันจะปิดกรุงเทพเหรอปิดได้เหรอกรุงเทพ
ใช่ค่ะสามารถแลกประกันนะคะ ค่ะ เธอมีไลน์ แต่ว่าการเรียก ไม่แค่
แซ่เขาให้เขียนแต่ชื่อนะ นามสกุลไม่ต้องเขียนนะคะ
มีคนสละสิทธิ์
นามสกุลต้องเขียนด้วย
เขาไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถาม
หรือไม่ก็
เขาไม่ได้ถาม
ไม่เขียนด้วยกัน
ไม่ได้เขียนนี่ไงเขาไม่ได้เขียน เขาเขียนแต่นี่อย่างเดียวชื่อ
นอกจากการที่ แล้ว ก็จะติดต่อ
อืม
ลูกค้ามันถึงใช้ แต่ถ้าแบบคนไข้เนี่ยก็ไม่ ใช่ แล้วก็ต้องติดต่อ มา ค่ะ อยู่ในทำเวลา ไม่รู้เหมือนกันโทร
หมดแล้ว
ก็เลยบอกว่าไปเช็คกัน
มีอันอื่นไหมลูกการบ้านหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว แล้วก็วิดีโอ
อ้าวมีน้อยจังอะลูก
แล้วก็วิดีโอ
แท็บเล็ตไปทำไหน
แล้วก็วิดีโอแนะนำตัว
ไม่ไหว ยัง ไม่ระบายสีเลย เข้าปหนึ่งยังอ่ะยังค่ะ
อะไรปหนึ่งอะไรปสองแล้ว
ปสองแล้วเหรอ
อืม
ปสองทับอะไรพี่ไม้ ไม่ระบายสีด้วยนะพี่
อะไรนะ
ปสองทับอะไร
2/7
ว่าโฟนระเบิด ที่ไหน
ห้องควีน ห้องคิง2/4ไปจะอยู่ห้องควีน มันสอบได้ห้องนั้นนะ ห้องไหนก็ได้พี่ไม่สนใจหรอกอยู่ห้องไหนก็ได้ให้มันอยู่อะ เรียนได้ดูดีทุกวันนี้การบ้านแม่ยังช่วยทำเลย การเก่งชาติสวัสดีค่ะ
ตอนนี้มันเป็นการบ้านแม่แล้ว
ค่ะ ค่าน้ำค่ะว่าไงคะค่าน้ำ
มันก็เป็นการบ้านแม่ด้วยเลย ถึงจะเรียนผ่าน แม่อยากย้อนวัยเด็กเหรอ
โครงการ
นี่ยังต้องเขียน
โครงการที่ไหนอะคะ
เส้นตรงวงกลมอยู่อนุบาล
แต่บอนไก่กับการเคหะลูกค้าต้องคุยกับทางบ่อนไก่มีนิติไหมหรือว่ามีสำนักงานที่ดูแลลูกค้าจ่ายกับสำนักงานหรือจ่ายกับนิติอะคะค่าน้ำ จ่ายกับสำนักงานใช่ไหมคะจ่ายกับสำนักงานอะต้องให้เขาเช็คอันนี้ลูกค้าหาช่างมาเช็คไอ้พวกมิเตอร์หรือยังว่ามันมีเสียมีอะไรไหม หรือว่าเจ้าที่คิดผิดหรือเปล่าจดต้องเช็คกับทางเจ้าที่บ่อนไก่ว่าใครไปจดมิเตอร์ล่าสุดอะค่ะ ใช่ต้องให้เขาเช็คพวกมิเตอร์ดูเผื่อเขาจดผิดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคลาดเคลื่อนอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะใช่ต้องเช็คกับทางที่
ดีกว่า ไป
นี่อีกทีเพราะว่ามันอยู่ที่เขาจดมิเตอร์ด้วยอะค่ะสำคัญเลย คนไปจดนี่แหละใช่จ้าจ้ามีเบอร์บ่อนไก่ไหมคะ
โอ้ยแพ้ละ
เดือนที่แล้วจ่ายค่าน้ำเดือนละ200เองเดือนนี้โดดไป500แน่ จะตามเช็คที่ไหนได้ ค่าน้ำสูง แต่ไม่คิดว่าลูกค้าอยู่บ้านตลอด
ตาย ตายแล้วเนี่ย
อาบน้ำบ่อยหรือเปล่าค่าน้ำขึ้นอ่ะ
ไม่บางช่วงนี้คนมัน work from home ก็อาจจะอยู่บ้านก็ได้ไง พอมันอยู่บ้านแล้วอ่ะ มันก็ต้องค่าน้ำเพิ่มขึ้นไหมถูกไหมล่ะเพราะคุณอยู่บ้านเพิ่มขึ้น
ไม่ได้ไปไหนไง
เออไม่ได้ไปไหนบ้านดีแล้ว
วันหลังไป แนะนำลูกค้าเที่ยวห้าง คลายร้อนพาเที่ยวห้าง
เมื่อวานขนาดไอ้แซกไปนะไอ้แซกตื่นเต้นมากเลยมันไม่เคยเห็นรถไฟฟ้าวิ่งวิ่งแบบวิ่งแบบ
อ๋อ ลอยฟ้าหรือใต้ดิน
รถไฟฟ้า เพราะว่า
รถไฟฟ้าอะไร
รถไฟฟ้าไงรถไฟฟ้า
ใต้ดินหรือลอยฟ้า
รถไฟฟ้านะ รถไฟฟ้าเออรถจุฬาแถวจุฬา
ลอยฟ้าเหรอ
เออ
อ๋อ
ใต้ดินอ่ะมันเคยเห็นแล้วใต้ดินอะแต่ลอยฟ้ามันยังไม่เคยเห็นคือยังไม่เคยเห็นว่ามันวิ่งผ่านไปผ่านมาอย่างนี้ไงเมื่อวานมันวิ่งผ่านไปผ่านมาอย่างนี้ตื่นเต้นเพราะไม่เคยเห็น เคยเห็นแต่แอร์พอร์ตลิงก์ตรงอีหัวหมากเนี่ย แล้วไปหาพ่อมันก็เลยพาไปเดินสยามโหสยามสวยเนาะ โอ้
ฮัลโหลว่าไง
มีเนี่ยมันไปถ่าย ไม่ไอ้เซ็ตหน่อยดูดิรูปที่พ่อไปถ่ายมาไปดูซิสวยเชียว
สยามอะไร
อืม
สยามสยามอะไรนะสยามนะ
ฮัลโหล อะไรฮัลโหล
สวยเชียว
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้เซ็ตบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้นะหนูแต่งตัวหล่อๆไปดีกว่าแม่มันบอก
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินเปล่า ฮัลโหล
เบาๆไปคุยกันในห้องนู้น บอกว่ารู้งี้แต่งตัวหล่อ
ไอ้จ้อยฮัลโหล ฮัลโหล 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 ได้ยินกูไหมเนี่ย ฮัลโหล <laughs> ไม่คุยด้วยเลยอะ ช่างเถอะ ไม่ต้องเล่นก็ได้ไม่เป็นไร
คุยกับจ้อยเหรออย่าคุยกับมันเยอะ
ไม่ได้คุยกับมันละมันเตะหนูออกอะ
เออออกไปไม่ต้องคุยกับมัน
นี่ตัวอะไร ตัวนี้อีกแล้ว จะได้ตัวอะไรวะเนี่ย อ้อ ออกไม่ได้ แค่ได้10 อัน10เทพสูตร โอ้โห ไม่ได้แล้ว เป็นไงเหล็ก39ก็จะถึง ไปแล้วทุกคนไป โอเคทุกคนไปละ
แฟนพี่บอกว่าโอ้เพื่อนนุ้ยยังอุตส่าห์ไปเดอะมอลล์ต่อได้เนาะคงแข็งแรงนะวะ